ค่ะใบลาแม่จะหมดอายุแล้วน้องติดเต้ามากพยายามฝึกน้องแล้วยังไม่สำเร็จเลยค่ะทำไงดีไอตัวแม่โบใช่ไหมคะแม่โบถอดรอยนะคะเนาะจากตัวของแม่โบเองให้คุณแม่ลองฟังแล้วกัน ตัวของแม่โบเองนะคะ ก็ลางานได้อย่างจำกัดเช่นเดียวกัน แล้วเราอะค่ะ1เดือน1เดือนแม่โบจะต้องฝึกให้ลูกกินขวด เทคนิคการฝึกก็คือว่า1แม่ต้องห่างไปให้ไกลล้านสายตา แม่ต้องไปไกลๆอย่ามาอยู่ใกล้ลูกเป็นอันขาด เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกเห็นหน้าแม่ได้กลิ่นแม่ใจเราจะอ่อนนะคะเนาะแม่โบก็ให้คุณยายนะคะ เป็นคนป้อนนมนะคะ ที่แม่โบปั๊มสดใหม่ และแม่โบต้องปั๊มนมสดใหม่ให้ลูกกินเพราะว่าลูกชอบ feel นมสดใหม่นมจากเต้า ปั๊มนมสดใหม่ใส่ขวดและใส่จุกนมนะคะ ที่เป็นจุกเสมือนนมแม่ และเราต้องหนีไปไกลตาตอนแรกมันแอบอยู่ข้างบนห้องอะคุณแม่ค่ะ แล้วมันมีความที่แบบเฮ้ยมันได้ยินเสียงลูกใจมันจะอ่อนละทวยนึกออกไหมเราก็เลยแบบตอนที่มื้อนมที่ลูกจะกินไปให้ไกลเลย ไม่ให้อยู่ใกล้ลูก เพราะว่าน้องอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนแม่จะอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเราหนีไปให้ไกลตา มื้อนมตอนไหนเราหนีไปให้ไกลตาเลย แล้วเรากลับมาว่าลูกเราเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามันไม่ได้จริง ๆ และเราเลี้ยงลูกกันอยู่2คน เราต้องให้น้องกินนมในท่าตรงข้าม ป้อนนมลูกในท่าตรงข้ามน้องก็จะยอม แล้วก็ป้อนในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับมื้อนมของเขา ไม่หลีกเลี่ยงการป้อนในช่วงที่เขาหิวจัดหลีกเลี่ยงการป้อนในช่วงที่เขาง่วงนอนหนักมากนะคะเนาะค่อยๆฝึก อย่างแม่โบเองฝึกประมาณ 7 วันเกือบ10 วันน้องถึงจะยอมที่จะกินขวดนม แล้วก็ยอมที่จะดูดขวดนมได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ ดังนั้นคืออาจจะต้องใช้ระยะเวลา แต่ทำได้ไหมทำได้อย่างแน่นอน มื้อนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่มื้อหน้า มื้อหน้าไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่มื้อถัดไป วันนี้ไม่ได้เอาใหม่ในวันถัดไปทำไปแบบนี้เรื่อยๆอย่างของแม่โบเองประมาณ7 วันกว่าๆนะคุณแม่ค่ะ